แล้วครับเราติดต่อกับสายของคุณเล็กได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมคุณเล็กครับเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังครับเมื่อคืนหลับ
อันนี้คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าผมอยู่แถวชลบุรีครับแหลมฉบังครับ
อยู่แถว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 แหลมฉบังชลบุรี
ครับผม
เอ่อปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ก็ส่วนมากจะฟังในรถครับย้อนหลังครับ
ฟังย้อนหลังในรถเวลาขับรถเนาะ
ใช่ครับ
โอเคมาคุณเล็กมาว่ากันถึงเรื่องนี้เดี๋ยวผมถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
เมื่อก่อนก่อนปีใหม่นี่ครับ
เฮ้ยก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วโรงงานที่ว่านี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อยู่แถวแหลมฉบังนี่แหละครับ
อยู่แถวแถวแหลมฉบังเอาแค่นั้นพอนะเพราะว่าแถวนั้นน่ะโรงงานเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวผมถามอีกอันหนึ่งทุกวันนี้คุณเล็กทำงานอยู่ในโรงงานนี้ป่ะ
อ่าผมจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับขับรถส่งพวกมอเตอร์นี่ครับที่ไปซ่อมตามโรงงาน
อ๋อโอเคก็เข้าเข้าออกออกกับโรงงานแห่งนี้
ใช่ ครับเกือบทุกโรงงานนะครับในแหลมในชลบุรีในระยองเนี่ย
เออ ครับมามาว่ากันถึงเรื่องของโรงงานผีหลอกที่ว่านี้ไปเจอไปเจออะไรมาคุณเล็ก
ก็ พอดีวันนั้นก็ ช่วงช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
ครับ
กับพี่แจ็คเคยได้ยินคำโบราณว่าผีตากผ้าอ้อมไหมครับ
เคยครับช่วงเย็นๆโพเพโพเพ
ใช่ครับพอดีวันนั้นเป็น
อืม
standby ผมจะต้องไปส่งงานที่โรงงานนี้
ครับ ครับ
อ่าพอดีคนรถจะมีอยู่ห้าคนใช่ไหมครับวันนั้นก็ตกตก
อืม
standby ผมพอดี ก็เขาบอกว่าเออพี่ไปส่งงานให้หนูหน่อยนะลูกค้ารออยู่งั้น ก็เลย รอประมาณ ห้าโมงกว่าห้าโมงครึ่งงานยังไม่เสร็จ
ครับ
ก็อ่านั่งรอนั่งไม่คิดอะไรก็ว่าเออไม่มีอะไรหรอกมั้งงั้นนั่งคิด
อืม
สักพักหกโมงว่าเสร็จแล้วไปส่งได้เลย
ครับ
ก็ขับรถไป เรื่อยก็ฟังนี่แหละครับฟัง ตะโกนไปเรื่อยๆพอไปถึงโรงหน้าโรงงานก็ไปแลกลงแลกบัตรปกติ
อืม ครับ
ทีนี้มันผมผิดสังเกตที่ว่ารอปภเขาบอกว่ามาทำไม
อ่า
ไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม
อืมผมก็เลยว่าเอ้าก็เขานัดให้ผมมาส่งเนี่ย
ครับ
เอ่อผมก็เลยงั้นก็ เอาแลกบัตรไปก็ขับไปที่เดิมนะเขาพูดงี้นะครับ
อืมอืม
อ่าผมก็เลยขับรถพี่พี่แจ็คโรงงานจะเป็นรั้วใช่ไหมครับมันจะเป็นช่องช่องช่อง
ครับ
มันจะมองเห็นข้างในใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าผมก็ขี่เลาะไปเรื่อยๆ ทีเนี้ย ผมไป ตรงที่ช็อปที่ผมจะต้องไปส่งงานใช่ไหม
อืม
อ่าผมมองไปช่องปุ๊บผมเห็นคนนั่งอยู่คนหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
อืม
ผมว่าอ้าวไหนว่าไม่มีคนอยู่
ครับ
แล้วใครนั่งรออยู่น่ะ เออผมคิดในใจของผมเลยครับว่าเออโอ้มีคนรอแล้วอ้าวเราส่งงานได้แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องกลับแล้ว พัดลมก็เปิด เก้าอี้ตัวนั้นก็นั่งอยู่
อืม
ไฟก็เปิดข้างบนหลอดหนึ่ง
ครับ
แล้วประตูที่สองรปภไม่มี ผมก็ขับรถไปผมก็ พี่แจ็คว่าสังเกตดูนะอ่าลองคิดตามผมนะว่าถ้าเราขับรถใช่ไหมครับ
ครับ
เราเห็นคนนั่งเราก็จะมองตามไป
ครับ
แล้วคนที่นั่งก็มองตามเราแล้วก็ยิ้มเสยะใส่เราเห็นฟันขาวๆเลย
อา อาผู้ ผู้หญิงผู้ชาย
ครับผู้ชายครับผู้ชาย
เป็นผู้ชาย อา ยิ้มตามรถมา
ใช่ครับ
อา ๆ โอเค
มองก็เหมือนมองตามรถเรามาแล้วก็ยิ้มให้เราเนี่ยครับ
อืมๆ ครับ
อ่าคนนี้ผมว่าโอ้มีคนอยู่แล้ว
อืม
แล้วน้ารปภอีกคนหนึ่งที่อยู่ป้อมหนึ่งแกก็จะเดินตามตามหลังมาใช่ไหมครับ
ครับ
แกจะเดินเข้ามาในโรงงานแกเดินตามมา พอผม อ่าผ่านจุดนั้นไปปุ๊บผมก็ต้องเลี้ยวเข้าประตูสองใช่ไหมครับ
อืม
อ่าแล้วก็ถอยรถกลับมาผมก็มาจอดหน้าหน้าช็อป
ครับ
ทีนี้ ทุกอย่างแบบมันผิดจากที่ผมเห็นเลย
อืม
พัดลมไม่เปิด
อืม
ไฟไม่มี
อืม
คนนั่งไม่เห็น
ครับ
ผมคิดเอาใช่หรือเปล่าเนี่ย
อา ๆ
นะอ่าทีนี้น้าเราพอไปเดินมาก็ว่า ผมเลย ลงจากรถไปถามว่าเอ้านะช่างไปไหนวะเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่
ครับ
ช่างไหนไม่มีเขากลับบ้านตั้งแต่ห้าโมงหมดแล้ว
อา ๆ
เอาผมก็เลยโทรหา ลูกค้าคนเนี้ยว่าพี่ผมรออยู่หน้า
ครับ
หน้าช็อปพี่นะแกก็ขี่รถจากบ้านแกนะครับมา
อืม
มาที่ช็อป แล้วพอดีที่ระหว่างที่รอแกมา ผมก็เดินหากันนะรอพอ
ครับ
คนเนี้ย เดินหาช่างเข้าไปในห้องน้ำก็ไม่มี
อืม ๆ
ไปที่สูบบุหรี่ก็ไม่มี
ครับ
มันก็เริ่มผิดสังเกตแล้วทีเนี้ย
อา
ทีนี้อ่าหัวหน้าช่างแกก็มาถึงแกบอก เอ้ามาส่งได้ไงให้มาส่งพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
บอกไม่รู้ก็เห็นว่านัดผมวันเนี้ยผมก็มาส่งให้
อืม
แกว่าผมก็เลยถามว่าอ่าพี่พี่ ผมถามนะว่ามีช่างอยู่ไหม
ครับ
ไม่มีใครจะอยู่เล่า
อืม
ก็รู้อยู่วันนี้วันอะไรเขากลับบ้านกันหมดแล้วครับ
ครับ
เอา แล้วก็ผมเห็นนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ยิ้มให้ผมเนี่ย
อืม อืม
คนตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
แกบอก คนที่ไหนไม่มีใครอยู่หรอก
อา
อ่า ตอนนั้นขนเริ่มลุกแล้วทั้งสามคนที่ยืนอยู่ด้วยกันขนลุกแล้วตอนเนี้ย
ครับ ครับ
รู้สึก แกก็ขึ้นไปเปิดไฟไว้หมดเลยแกว่า
อืม
เห็นจริงๆหรือเปล่าสาบานเลย
อืม
ผมสาบานเลยพี่ผมกลับไปให้รถคว่ำตายเลยพี่ฮะ
ครับ
พูดงี้นะครับ เห็นเป็นยังไง ใส่ชุดถึงจะกี้พี่นั่งยิ้มหน้าขาวให้ผมเลยฟันขาวเลยงั้น
อา คือใส่เครื่องแบบช่าง
เป็นเครื่องแบบรปภครับ
อ๋อ ๆ ๆ ๆ
แต่มันเป็นโป๊เป๊ผมก็มองไม่ถนัดใช่ไหมครับผมก็พวกแกนั่งอยู่ในมุม
อา ๆ ๆ ครับ
มุมนั้นแกจะชอบนั่งประจำไง
อา
จนทีนี้ผมก็วางของเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบออกมา
ๆ ครับ
ที่ป้อมหนึ่ง ผมก็มาพูดให้ แกพี่โค้ชช่างคนนั้นแกก็ตามมาด้วยครับ
อา
แล้วรปภแกก็เดินตามมาด้วยแกแกไม่กล้าอยู่แล้วแกบอกแกไม่กล้าอยู่แล้ว
ครับ
เดินมาเขากับผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมเห็นจริงๆผมก็พูดกันที่หน้าป้อมหนึ่งใช่ไหมครับว่า
ครับ
ผมเห็นจริงๆครับ เนี่ยนั่งยิ้มให้ผมมองตามว่าผมตามไม่กระพริบเลยงั้นผมก็มองผมก็ยิ้มใส่
อืม ครับ
ผมก็ดีใจเออมีช่างรอรับงานแล้ว
อา
ทีเนี้ยจุดไคลแม็กซ์ มีรปภผู้หญิงมาบอกว่า
ครับ
เจออะไร เป็นรปภนั่งอยู่ใช่ไหม
อา
ใช่ครับ
อา
อ๋อเขาเพิ่งตายเมื่อเช้าเนี่ย
หือ
รถขับรถมาทำงานรถชนตายตรงมุมพอดีเลย
อ้อ ๆ ๆ
อ้าว เอ๊ะเราไอ้พี่เราไปก็ถึงบอกเออใช่ใช่พี่ก็ลืมบอกไปว่า
อ้าว
เมื่อเช้ามีรปภตายคนหนึ่งว่างั้น
เออ ๆ ๆ ๆ แล้วลักษณะตรงกันไหมครับ?
อ้าวแล้ว ตรงเด็กเลยที่ผมเล่า
โอ๊ย
เกี่ยวกับนี่แหละคนนี้แหละ
ครับ
ตายเมื่อเช้าเนี่ยสงสัยจะห่วงงานอยู่หรือเปล่าว่างั้น
อ้อ อ้อ
ผมก็เลยโอ้โหพี่โผเพเลยน้องเล่นผมเนี่ยใช่ไหม
ๆครับ ครับ
คือว่าโอ้ผมไม่มานะเวลานี้ถ้ามาโรงงานนี้ผมไม่มานะ
อ้อ
ทีนี้ วันวันวันถัดไปผมก็มาอีก
ครับ
แต่ว่ามาตอนกลางวันแกก็แซวผมตลอดว่า
อืม
เฮ้ยไม่ไม่มาตอนหลังหกโมงแล้วจะได้เจออีก
<chuckles> เออๆๆ
ผมเลยโอ้โหพี่
ครับ
แค่นี้ผมก็ขนลุกแล้วว่าผมจะเกิดผมเกิดวันพุธตอนค่อนจะสว่างใช่ไหมครับ
ครับ อืม ๆ
อ่าทางโบราณครับมีความเชื่อว่าคนที่เกิดค่อนจะสว่างนี่จะมีมีเซนส์
ครับ
มีเซนส์ว่าถ้าเปิดไปไหนไปไหนจะมีความรู้สึก
เออ ครับ
เหมือนกับพวกผมมีความรู้สึกจริงนะพี่
อืม ๆ
ตอนนั้นขนลุกแบบแต่ผมเล่าผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเช้าเลยทำบุญให้
อืม
พี่เราพอไปว่าเออผมไม่รู้จริงว่าเป็นพี่
ครับ
แล้วแกแล้ว พี่หัวหน้าช่างแกจะบอกว่า แกจะชอบมานั่งตรงมุมเนี้ยมานั่งคุยกับช่าง
อา อืม
แล้วแกจะเปิดพัดลมตัวนี้
ครับ
แล้วแกจะชอบนั่งมองมาถนนแล้วก็มองยิ้มให้รถคนนู้นคนนี้
อา อา
แล้วแกรู้ว่าเนี่ยสงสัยจะหิวเหล้าขาวหรือเปล่ามั้งมาขอเหล้ากินหรือเปล่าครับ
ครับ
ก็เลยโอ้โหพี่ถ้างั้นเนี่ยอย่าเจอกันเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยผม
เออ ครับ
ก็เลยกลับมาพูดให้พี่ช็อปฟังเนี่ยอย่างนี้เขาบอกว่าเออเดี๋ยวให้ไปอีกนะวันหลังเนี่ย
ครับ ครับ เออ เดี๋ยวนะ แสดงว่า หมายถึงว่าพี่ พี่ รปภ. คนนั้นเนี่ย คือเกิดประสบอุบัติเหตุระหว่างทางที่กำลังจะขี่รถมาทำงาน
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเหมือนจิตเขาอะยังมุ่งตรงมาอยู่ที่ทำงาน
ครับ
เออ เดี๋ยวนะตอนที่เราเล่าให้เขาฟัง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มีพนักงาน มี รปภ. คนอื่น ๆ เนี่ยเคยเจอไหมครับ?
คืนนั้นรปภไม่เดินเลยครับพี่ตอนที่ผมมาตอนเช้า
โอ้ เออ เขาคงขวัญเสียอะ
รปภบอก
เพราะว่าได้ยินเราเล่าให้ฟังอะ
ครับไม่มีใครกล้าผ่านตรงนั้นเลยครับกลางคืน
เออ ครับ ครับ
เพราะว่าเขาว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ชอบหยอกช่างด้วย
เออ ครับ
เป็นคนที่ว่าหยอกเล่นกับช่างอย่างนี้ครับพวกพวกชอบไปนั่งสอบช่างอย่างนั้นเลยครับ
อืม อื ม ๆ ๆ ครับ เออ เห็นเขานั่งยิ้มตามรถเนี่ยนะ ยิ้ม ส แสยะเห็นฟันเลยนะ
ยิ้มเห็นฟันขาวเลยครับพี่แล้วหน้านี่เห็นชัดแจ๋วเลยว่าเป็นหน้าคนนี้แน่นอน
เออ ครับ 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 สรุปคือเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ตายตอนเช้า
ใช่ตอนเช้าแต่ผมมาเจอตอนเย็นครับ
เรามาเจอตอนเย็น <laughs> เออ แล้วหลังจากนั้นยังไปที่นั่นอยู่บ่อยไหม ทุกวันนี้ยังไปอยู่เปล่า?
ก็ไปครับพี่แต่ว่าขอไปตอนกลางวันครับ
อืม ไม่ไปตอนแบบค่ำ ๆ โพล้เพล้ ไม่ไปเลยเหรอครับ?
ไม่ไปครับเพราะว่า
เออ ๆ
ผมผมผมไปในไปคนเดียวอยู่แล้วไงครับ
อืม ครับ เออ
ก็ ยังมีเรื่องเดี๋ยวไว้วันหลังที่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องนี้เป็นสมัยเรียนครับ
ได้ ได้ครับได้ครับ
ก็ เอาขึ้นเขียนว่าเจอผีหัวขาดอยู่บนกำแพงวัดแค่นั้นก็พอครับ
ได้ครับเดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะคุณเล็กนะ
ได้ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเรื่องแรกที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันคุณเล็กโรงงานผีหลอก
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ